สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้ครับจะมารับชมนะครับพญาเต่าเรือนนะครับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับหรือเรียกว่านะฮะก้าวรวยทองพันล้านครับวันนี้มาแบ่งปัน6รายการพี่นะครับวันนี้บอกเลยว่าทีเด็ดอีกหนึ่งรุ่นนะครับมีมาให้6รายการนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้นะครับบอกเลยว่าราคาหวานๆนะครับใครไวใครได้นะพี่ๆนะ รุ่นนี้นะครับหลวงพ่อทองนะครับอย่างที่เรารู้จักกันนะว่าหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับจังหวัดนครราชสีมาหรือศิษย์หลวงพ่อคูณนี่เองฮะบอกเลยว่าวันนี้ราคาแบ่งปันเหมือนเดิมแต่บอกเลยว่าเหรียญทีเด็ดครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการที่1กันเลยนะครับพี่ๆนะฮะ นี่ฮะ รายการที่1ครับเปิดออกมาครับโอ้โห นี่ฮะ รุ่นนี้นะจะมีรอยจานนะครับผมไปคัดมาให้นะฮะปีรอยจานพิเศษนะครับนี่ฮะแจกพวกแบบนะแจกพิเศษนะครับนี่ นำเลิกกรรมการนี่คือโต๊ะโค้ดรวมไม่ใช่นะพี่นะโต๊ะโค้ดรวมนี่ฮะรอยจานมือหลวงปู่หลวงพ่อทองครับวัดบ้านไร่พี่นี่ เป็นเต่านี่ครับแบบใหญ่นะแบบเหมือนตะกั่วลองพิมพ์นะพี่นะนี่ฮะน้ำหนักใช้ได้เลยพี่นะเอาไว้บูชาได้นะครับสวยๆหน้ากากชุบทองเลขโค้ดเบอร์นะองค์นี้มีไหมนี่ครับเดี๋ยวผมดูก่อน นี่ครับ เลขโค้ดอยู่ตรงไหนเอ่ย รายการนี้สวยๆนะตอก9รอบด้วยนะพี่นะ
เอาแครอทได้ไหมแครอทจระเข้ทดลองกินผักดูนะครับ
นะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวหาเลขโค้ดไม่เจอ
เดี๋ยวนะ
มีไหมเอ่ยตรงนี้
เปลี่ยนได้ไหมเอาเป็น
นะครับ
อันนี้ละกัน
เนี่ยรอยจานครบทุกองค์เลยพี่นะถือว่าสวยกันเลยนะครับถือว่าสวยๆกันเลยนะพี่นะสำหรับรุ่นนี้
ไส้กรอก ไส้กรอกครับ ได้เลย
นี่ฮะ
ลองแครอทดูบ้างนะ
นี่ฮะ
เฮ้ย
องค์นี้องค์ที่1นะครับผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะผมให้ดูคร่าวๆนะองค์ที่1 นะครับ
ดูแล้วเนี่ย ระวังเต็มที่เลยนะครับอย่าไปทำพวกนี้ได้นะครับ
นะครับองค์ละ นะฮะองค์ละ300
เรียบร้อย
เอ้ยไม่ใช่พี่
แล้ว
องค์ละ
ไปออกมาครับ
350 บาทพี่นี่ครับนะปกติจะเปิดอยู่
อ๋อ
400-500 แล้วแต่วันนี้ผมขอพิเศษให้ละกันขอองค์ละ350 บาทพี่นะมีมาแค่6องค์เท่านั้นพี่นะใครไวใครได้เอ้ย7องค์นะครับ7องค์ใครไวใครได้นะครับ ต่อมาฮะองค์ที่2นี่ครับเหมือนกันพี่นะเป็นรอยจานนะครับจะสร้างไม่เยอะพี่นะ นี่ฮะหลวงพ่อจะจานให้ไม่เยอะอยู่แล้วเนาะ
มือสั่นเลยครับ ผมต้องการแล้วปล่อยเขาออกมา
นี่ฮะ องค์นี้รายการที่2 นะครับ
เดี๋ยวนะ ต่อไปเจ้าจระเข้บอกว่าอยากกินไส้กรอก
นี่ฮะ รายการที่2นะครับองค์นี้ สวยงามนะครับ
ออกนะครับอย่าค้างไว้นาน
ลองเลือกดูพี่ชอบถูกใจองค์ไหนนะ
จระเข้ เราก็เสร็จเรียบร้อยแน่
นี่ฮะ
จระเข้ตัวสี
ต่อมาฮะองค์ที่3ครับ
ระวัง มากๆเลย ดูสิ ต้องทำให้ก็จะเหลือบตาลงมอง
องค์ที่3ครับองค์นี้พี่สวยๆนี่ครับองค์ที่3
ต่อไปจะเป็นน้อง
นี่ฮะ องค์ที่3นะครับ สวยงามจริงๆพี่นะฮะสวยงามจริงๆครับ
หาน้ำ
องค์ที่3นะครับ
ทำไมก๊อกมีตั้ง3ท่อ
นี่ฮะ
แบบสลับกันออกมั่วซั่วไปหมด
สวยงามนะครับสวยงาม
เดี๋ยว ต้องรีบลองให้เต็ม น้องช้างหิวแน่แล้ว
นี่ฮะองค์ที่3นะครับ
ตรงกลาง ระวังที่มือด้วย
ต่อมาครับเป็นรายการที่4นะครับ นี่ฮะสวยงามทุกองค์ครับพี่นี่ฮะรอยจานนุปู่นี่ครับชัดเจนนี่ครับนี่ นะครับน้ำหนักดีมากพี่ตะกั่วนะครับเป็นตะกั่ว นี่ฮะ สวยงามนะครับพญาเต่านะครับรุ่น นะครับ9รวยนะครับ9รวยทองพันล้านนะครับ9รอบด้วยนะครับ นี่ฮะรายการที่4นะครับ <coughs> เหมือนกันทุกองค์พี่นะเหมือนกันทุกองค์ครับไม่มีอย่างที่ผมเปิดมาไม่มีตำหนิเลยนะ เหมือนกันทุกองค์นะครับ รายการ ที่5ครับเนี่ย นี่ผมให้ดูตำหนินะพี่นะเผื่อบางคนชอบไม่เหมือนกันเนาะนี่ฮะ รายการที่5นะครับองค์นี้นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่5นะครับ สวยๆนะครับพี่ชายนะฮะ ต่อมาครับรายการที่6นะครับ รายการที่6ครับพี่ นี่ฮะ สวยงาม นี่ฮะรายการที่6นะครับ นี่ฮะ สวยงามจริงๆครับรายการที่6นะครับ ต่อมาครับรายการที่7นะครับรายการสุดท้ายนะครับของหลวงพ่อทองวัดบะไร่ศิษย์หลวงพ่อคูณนะครับ นี่ฮะศิษย์หลวงพ่อคูณนะหลวงพ่อทองวัดบะไร่ดังมานานแล้วนะพี่เนาะดังมานานแล้วนะครับ นี่ฮะวันนี้เป็นตะกั่วจานมือครับ น่าเก็บพี่น่าเก็บสะสมนะครับเป็นคอลเลคชันได้นะครับ นี่ฮะ รายการนี้รายการที่6ครับรายการที่7ครับรายการสุดท้ายครับ นะฮะสวยๆอย่างนี้พี่นะครับไม่เก็บได้ไงนะองค์ละ350 บาทพี่นะโคตรคุ้มนะฮะโคตรคุ้มครบสวย นะฮะมาครบเลยนะครับรายการที่7นะครับ องค์ละ350 บาทนะครับพี่นะครับใครไวใครได้นะครับนะลดให้พิเศษแล้วปกติก็เปิด 400-500 พี่นะครับนะวันนี้เรามีมาเปิดให้310 บาทพอพี่ขาดเลยขาดตัวเลยนะครับตอนนี้ก็ฝากขอบคุณที่พี่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณมากนะครับ